ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นที่ แปลงใหญ่นะครับเนื้อที่สามสิบเจ็ดไร่หนึ่งงานห้าสิบตารางวานะครับ ตั้งอยู่บ้านหนองช้างลงนะครับตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อันนี้เป็นถนน นะครับที่เข้ามาชนแปลงนะครับ ถนนเนี่ยกันไว้ กว้างหกเมตรนะครับก็คือตั้งแต่หลักแดง ฝั่งฝั่งด้านขวามือนะครับมาถึงด้าน ริมนี้นะครับ กว้างอยู่ที่หกเมตร แล้วก็ตรงหัวมุมตรงนั้นเป็นถนนคอนกรีตนะครับเราลงจากถนนลาดยางมา ประมาณสี่ร้อยเมตรแล้วก็ ขี่ตามถนนคอนกรีตเข้ามาสี่ร้อยเมตรแล้วมาสุดถนนคอนกรีต นะครับแล้วก็เป็นถนนดินแดงดินเนี่ยนะครับ ดินเดิมเนี่ยนะครับเข้ามาอีกประมาณสัก ร้อยเมตรนะครับก็ถึงที่นะครับที่ต้องการจะขาย ที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับก็ ตั้งแต่หลักแดงตรงนี้เลยนะครับ ตั้งแต่หลักแดงตรงนี้ นะครับแล้วก็ยาวเข้าไปด้านในนะครับไปชน ไป หาหลักด้านในนะครับแล้วก็ ที่แปลงนี้แล้วก็ ที่เป็นสวนยูคาด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาไปชม ทางนะครับตั้งแต่ตรงเนี้ย นะครับตั้งแต่เสาต้นนี้ กว้างมาหาอีกด้านหนึ่งนะครับอยู่ที่หกเมตร นะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงก่อนนะครับ บัตรจะวางรูปแปลงตาม ตาม พื้นที่เลยนะครับ รูปแปลงนะครับก็คือนี่เลยนะครับ โฉนดนสสี่จนะครับโฉนด สามใบนะครับ ใบที่หนึ่ง อ่าใบที่หนึ่งใบนี้นะครับสองไร่ แปดสิบสามตารางวานะครับ สองไร่แปดสิบสามตารางวาแล้วก็ใบที่สอง นะครับสิบห้าไร่สามงาน หกสิบเจ็ดตารางวานะครับ แล้วก็ใบที่สามนะครับใบนี้ สิบเก้าไร่หนึ่งงานสามสิบตารางวานะครับ รวมแล้วได้สามสิบเจ็ดไร่ สามสิบเจ็ดไร่หนึ่งงานห้าสิบตารางวานะครับ ตอนนี้บัตรยืนอยู่ตรงนี้ หัวมุมตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับเป็นถนนคอนกรีตแล้วเราก็ ลงจากถนนคอนกรีตมาตามทางสาธารณะแดงๆเนี่ยนะครับที่บัตรอยู่ตรงเนี้ยตอนนี้บัตรอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้ นะครับทางสาธารณะก็ ยาวเข้าไปไปสุดด้านในเนี่ยนะครับ ก็คือแปลงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สามสิบเจ็ดไร่ หนึ่งงานนะครับแล้วก็อีกห้าสิบตารางวานะครับ นี่เลยนะครับแปลงด้านหน้าตรงนี้ หลักเขตนะครับตรงนี้หัวมุมแรกนะครับแล้วทางสาธารณะก็เข้ามาชน นะครับ ก็คือแปลงนี้เลยที่เอาไมโครรื้อไว้นะครับ จากตรงนี้ก็ตัดตรงไปหาหลักตรงนั้นนะครับแล้ว แปลงนี้นะครับเป็นแปลงนี้ นะครับ มีหลักหมุดหลักเขตนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ ยาวเข้าไป ตามมุมนะครับมีหลักหลักแดงเรียบร้อย ก็คือสวนยูคาด้านหน้าแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับที่มองเห็นเอาแมคโครมา มาลื้อไว้เนี่ยนะครับ นี่เลยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ตัดตรงมานะครับตัดตรงมา เป็นที่เนินนะครับเป็นที่เนินแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นที่โคกนะครับเป็นที่โคกสูงเลย นี่นะครับก็คือ นี่นะครับที่มีธงตรงนี้จะมีหลักหมุดอยู่ด้านล่างนะครับ มีหลักหมุดด้านล่างแล้วก็ตัดตรง ตัดตรงไปนู่นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ตรงไปนะครับก็คือ นี่นะครับแปลงนี้เนื้อที่สองไร่นะครับ สองไร่แล้วก็ พอเราเข้ามานะครับก็คือแปลงที่เป็นต้นยูคาตรงนี้นะครับเนื้อที่ แปลงนี้สิบห้าไร่ นี่นะครับแปลงนี้สิบห้าไร่ ทางตรงนี้นะครับเป็นทางอยู่ในที่ของเรานะครับไม่ใช่เป็นทางสาธารณะ นะครับทางสาธารณะมาชนแค่ริมแปลง นะครับแปลงที่บัตรเดินตอนนี้คือ เนื้อที่แปลงสิบห้าไร่ นะครับสิบห้าไร่ นี่นะครับ บัตรเดินมาอย่างนี้นะครับบัตรเดินเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็เดิน ตรงเนี้ยที่ทำเป็นสันคูนะครับแต่ก่อนนี้ทำเป็นทางเที่ยวกันเองนะครับ เป็นทางเที่ยว นะครับตอนนี้บัตรอยู่ประมาณนี้นะครับตรงมุมกลางเนี่ยนะครับ แล้วแปลงนี้ซ้ายขวาก็เป็นแปลงสิบห้าไร่นะครับแล้วบัตรจะพาเดินไป ไปหัวมุมตรงนี้นะครับตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับแปลงนี้นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชม นี่นะครับสิบห้าไร่นะครับแปลงนี้เป็นแปลงกลาง นะครับ เราเข้าจากตลาดขุนวิชัยนะครับเข้ามาแค่นิดเดียวเอง นะครับจากถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ตลาดขุนวิชัยเข้ามาเพียงแค่หนึ่งกิโลเท่านั้น นะครับจากหน้าตลาดขุนวิชัยเข้ามาหนึ่งกิโล นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับโฉนดสามใบ นะครับสามสิบเจ็ดไร่ สามสิบเจ็ดไร่หนึ่งงานนะครับห้าสิบตารางวา ปัจจุบันตอนนี้นะครับ แปลงสิบห้าไร่เนี่ยนะครับจะปลูกยูคาไว้ลักษณะนี้เลย นี่นะครับแปลงสิบห้าไร่ แล้วแปลงด้านหน้านั้นที่ติดถนนสาธารณะ นะครับแปลงนั้นสองไร่นะครับแล้วก็แปลงนี้สิบห้าไร่นะครับเนี่ย นะครับตอนนี้บัตรเดินผ่ากลางแปลงมาเลยนะครับสิบห้าไร่ นะครับด้านฝั่งนี้ด้วยนะครับนู่นเลยนะครับยาวๆไป ด้านบนนี้ก็ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ แปลงสิบห้าไร่ก็จะไปนู่นนะครับก็คือเวิร์กนี้ทั้งหมด นี่นะครับ ที่ดินโซนนี้ น่าจับจองไว้นะครับ นี่เลย แปลงสิบห้าไร่นะครับที่บัตรเดินผ่าเดินผ่านมานะครับกลางแปลง นะครับสิบห้าไร่ก็ นี่นะครับจะมีหลักหมุดหลักเขตนะครับ แปลงสิบห้าไร่ก็จะตัดตรงไปนู่นนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับ ตำแหน่งที่ดินก็ทักไลน์เข้ามานะครับ นี่นะครับตั้งแต่หลักนี้ไปก็ยาวไปนู่นเลย นะครับยาวไปด้านหลังนู้นนะครับแล้วก็ แปลงนี้นะครับสิบเก้าไร่เป็นที่เนินสูงๆอย่างนี้เลยนะครับ สิบเก้าไร่ นะครับแล้วก็มาชนกับแปลงสิบห้าไร่นะครับก็คือเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย นะครับ สามสิบเจ็ดไร่ หนึ่งงาน นี่นะครับแปลงที่เป็น สวนยูคานี้ทั้งหมด นะครับสามสิบเจ็ดไร่หนึ่งงานห้าสิบตารางวา ตอนนี้ก็จะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทางคุณพี่เขาจะตัดยูคาออกแล้วนะครับ พอตัดยูคาออกก็จะเตียนเลยนะครับเตียนโล่งเลยทีนี้ นะครับยูคานี้ก็ตัดได้แล้ว อ่า ที่มองเห็นหลังคาเขียวๆนะครับ เราออกตามถนนลาดยางออกไป จากแปลงนี้ออกไปเพียงแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นก็จะไปออกตรงตลาดขุนวิชัยนะครับ แล้วก็ออกถนนหมายเลขสามศูนย์สี่พื้นที่ตรงนี้ห่างอำเภอกบินทร์บุรีนะครับที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรี ก็อยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับโรงพยาบาลกบินทร์บุรี อยู่ประมาณกิโลครึ่งนะครับ แล้วก็ออกจากตรงนี้ไปตลาดขุนวิชัยหนึ่งกิโลเท่านั้น นะครับออกถนนหมายเลขสามศูนย์สี่โรงพักกบินทร์บุรี ศาลกบินทร์บุรีนะครับระยะทางจากตรงนี้ออกไปหนึ่งกิโลเท่านั้น จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับด้านตะวันออกขึ้นไปเนี่ยนะครับ จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินทร์บุรีเพียงแค่สามกิโลเท่านั้น นะครับออกไปถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ตลาดขุนวิชัยเพียงแค่หนึ่งกิโลขอบเขตเราก็ไปตามแนวนี้เลยนะครับไปถึงนู่นนะครับ ที่สุดสวนยูคานะครับแล้วก็ยาวไปนู่นทั้งหมดเลย นะครับยาวไปทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็วนกลับมานะครับเนี่ย นะครับมาแปลงสิบห้าไร่แล้วก็แปลงสองไร่ติดถนนสาธารณะ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับบัตรจะให้ดูตำแหน่งที่บัตรยืนตอนนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวบัตรขอให้ชม อ่ารูปแปลงอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ บัตรเดินมานะครับแล้วก็เดินผ่านแปลงมาตรงเนี้ยหลักหมุด แดงๆที่บัตรชี้เมื่อกี้นะครับแล้วก็บัตรยืนอยู่ตรงนี้ นะครับขอบเขตก็จะตรงไปนี่เลยนะครับแล้วก็ จะเป็นผืนเดียวกันเลยนะครับแบบนี้เลย นะครับ นี่นะครับก็คือสามใบนะครับ ห่าง ที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรีเนี่ยนะครับเพียงแค่หนึ่งกิโลนะครับ ราคารอบข้างเนี่ยนะครับมีแต่ราคาไร่ละประมาณ สี่ห้า แสนนะครับตรงนี้ คุณพี่เขาตั้งราคาขายไว้ไร่ละสองแสนแปดนะครับยกแปลงเนี่ยนะครับไร่ละสองแสนแปด ก็ชวนเพื่อนชวนพี่นะครับมาเอาไว้คนละสิบไร่ก็ได้นะครับเนื้อที่สามสิบเจ็ดไร่ นะครับก็คือนี่ทั้งหมดเลยนะครับแปลงเนี้ย ถ้ารื้อยูคาตอยูคาออกเนี่ยนะครับจะเป็นที่เนินสูงเลยนะครับ เราก็ ปรับถมตกแต่งตรงนั้นหน่อยนะครับทำทางเข้ามาก็สามารถ แบ่งพี่แบ่งน้องนะครับแบ่งเพื่อนได้เลย นะครับ จากตรงนี้ออกไปตลาดแค่นิดเดียวเองนะครับโฉนด สามใบนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ อ ออกไปถ้าท่านเดินทางมาจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับถ้ามาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมินะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลเท่านั้นนะครับ คือแปลงนี้ก็มาถึงหลักตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดตรงไปนู่นเลย นะครับแปลงนี้สิบห้าไร่แล้วก็แปลงนี้สิบเก้าไร่ นะครับ จากแปลงนี้ออกไป ตลาดนะครับไม่ไกลนะครับแค่ประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ ของเราก็จะยาวเป็นที่เนินตามตามแปลงข้างเคียงไปเลยนะครับก็คือไปถึงนู่น ต้นไม้สูงๆนู่นเลยนะครับแล้วก็ตัดตรงขึ้นไป คือแปลงนี้ทั้งหมดนะครับแปลงนี้ทั้งหมดเลย นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับอาจจะไว้ ทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับ หรือห้องเช่าห้องแถวก็ยังได้เลยนะครับโซนนี้ เข้าจากตลาดขุนวิชัยเข้ามาแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นเอง นะครับ ราคาที่รอบข้างนะครับ ที่เข้ามาจากตลาดขุนวิชัยนะครับราคาที่ บริเวณรอบข้างนี่มีแต่ราคาไร่ละเป็นล้าน ล้านสองล้านสามก็มีนะครับแต่ตรงเนี้ย เราเข้ามาแค่นิดเดียวนะครับ ราคาไร่ละสองแสนแปดนี่บัตรว่าถูกถูกมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่โคกเนินด้วยเป็นที่เนินสูงด้วยนะครับ ก็แปลงสิบห้าไร่เนี่ยนะครับก็จะมีนาอยู่นะครับเป็นนา เป็นบางส่วนนะครับแต่ว่า เป็นนาดอนนะครับปกติตอนนี้เขา เขาปลูกยูคาไว้ทั้งหมดเลยนะครับก็ยูคาก็จะตัดออกให้ นี่เลยครับภายในสิ้นปีนี้นะครับก็จะตัดออกแล้วนะครับ แล้วก็ด้านนู้นก็ติดกับเพื่อนบ้านนะครับติดกับเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับน้ำประปาก็ มีเรียบร้อยนะครับ เราสามารถมาปลูกบ้านทำบ้านบ้านสวนได้เลยนะครับอยู่ที่ อยู่ใกล้ความเจริญด้วยนะครับใกล้โรงพัก ใกล้โรงพยาบาลนะครับใกล้ ที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรีด้วยนะครับแล้วก็ ใกล้ศาลกบินทร์บุรีนะครับ นี่นะครับแปลงสิบห้าไร่ก็จะเป็นที่เนินอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็จะมี ด้านนี้เป็นนานิดนึงนะครับ ทางตรงนี้คือทางที่เราทำไว้เที่ยวเองนะครับเราสามารถปิดได้เลย นะครับเอาเคลียริ่งจากตรงนี้มาปรับถมซ้ายขวานี่ก็จะ ก็จะได้พื้นที่สวยๆเลยนะครับ สามสิบเจ็ดไร่หนึ่งงาน นะครับห้าสิบตารางวา ราคาไร่ละ สองแสนแปดหมื่น นะครับตรงนี้ รอบข้างมีแต่ไร่ละสี่ห้าแสนนะครับ แต่ตรงนี้เป็นแปลงใหญ่นะครับคุณพี่ตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ไร่ละ สองแสนแปดหมื่น นะครับราคานี้ยังต่อรองกับ ตัวคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับไม้ที่อยู่ในแปลงเนี่ยนะครับจะเป็น เฉพาะแค่ไม้ต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเป็นไม้อย่างเงี้ยนะครับเขายกให้ไปด้วยเลยแต่ยูคานี้เขาตัดออกนะครับ ยูคาเขาตัดออกเนี่ยนะครับต้นใหญ่ๆเงี้ยเขายกให้ไปด้วยเลยนะครับ แต่ยูคานี้นะครับยูคาเนี่ยเขาตัดออกนะครับ เพราะว่ายูคานี้คนมาเช่านะครับไม่ได้เป็นของ คุณพี่เจ้าของนะครับเขามาเช่า นะครับเดี๋ยวเขาก็ตัดออกแล้วเราก็เอาแมคโครมารื้อนะครับ ก็จะได้พื้นที่สวยๆเลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมานะครับเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียว ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน ราคานี้นะครับเป็นราคาจาก คุณพี่เจ้าของโดยตรงเลยนะครับเพราะว่ารอบข้างเนี่ย มาหาดูได้เลยนะครับ อย่างน้อยๆไร่ละหกแสนนะครับ เพราะว่าเราเข้ามาจาก เนี่ยนะครับ ที่ทำการอำเภอเนี่ย ถ้าตรงๆไปก็ประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำไป นะครับแต่เราตีระยะทางเข้ามารวมๆแล้วทั้งหมดนะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ห่างโรงพยาบาลหนึ่งกิโลห่าง ที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรีหนึ่งกิโลนะครับ แล้วที่ตรงนี้ก็เป็นที่โคกสูงด้วยนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้าน ล้อมรอบนะครับตรงนี้ เหมาะสำหรับทำบ้านจัดสรรนะครับ ทำเป็นบ้านสวนห้องเช่าห้องแถวก็ยังทำได้นะครับตรงนี้หรือจะแบ่ง พี่แบ่งน้องได้หมดเลยนะครับราคาไร่ละสองแสนแปด ราคานี้ยังต่อรองลดหย่อนได้อีกนะครับเห็นคุณพี่เขาแจ้งไว้อย่างนั้น นะครับต้องการขายนะครับ วันนี้นะครับบัตรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม รับชมนะครับจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับราคานี้ น่าจับจองไว้เลยนะครับเพราะว่ารอบข้างตรงข้ามกันไปสิบกว่าไร่ก็ไร่ละตั้งแปดเก้าแสน นะครับคนละฝั่งถนนนะครับแต่ตรงนี้ ราคาไร่ละสองแสนแปดนี่บัตรว่า อ่า ถือว่าถูกมากนะครับราคานี้ค่อนข้างจะหายากนะครับในโซน อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ ขนาดเข้าไปในป่าในดงลึกๆก็ยังไร่ละต้องสามสี่แสนห้าแสนแล้วนะครับ อันนี้ราคาไร่ละสองแสนแปดนะครับเนี่ยราคานี้ยังต่อรองลดหย่อนได้นะครับคุณพี่ต้องการจะขาย นะครับคุณคุณท่านใดที่สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ บัตรก็ยินดีจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณคุณทุกท่านมาชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็คุยกับ ตัวคุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ บัตรขอจบ ที่ดินนะครับ สามสิบเจ็ดไร่หนึ่งงาน กับอีกห้าสิบตารางวานะครับตั้งอยู่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ตั้งอยู่บ้านหนองช้างลงนะครับ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ